สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดแม่ใบฝันแม่นนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าแม่ใบจะฝันว่าจังใดเนาะค่ะ งวดนี้มารับชมรับฟังนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
มันเป็น 62 อยู่นะแม่เนาะ หกพันมาสองตัว
เอ้ย มาคักมาแน่
เนาะ แม่เพิ่นก็ว่ามักคัก มัก 62 มักบ้านเลขที่ สามตัวแม่ให้ 350 ศูนย์ก็มาอยู่ท่านผู้ชม
แต่ว่าอันคันเลข อันจุดธูปก็ได้เด้อ จังใดมาได้อัน 036
งวดนี้บ่
เฮาบ่ งวดมาหัน
อ๋อ
งวดมาหัน
ค่ะ
แต่ว่าบ่บอกคือว่ามันสิถืกแค่ตัวเดียว อันเลขวิ่งมัน
มันก็มาทั้งศูนย์มาทั้งหกเด้
ก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันบ่มาตรงเทื่อ
ปาดนะแม่เนาะ
มันตรงจ้า ได้แปดงวดได้กินมันสิเข้า
62 แม่ มันผันมาเป็น 662 อยู่ หกมาสองตัว
นั่นแหละมาคักกว่าเนาะ
66
โอ้ย อันดอกซื้อ 62 มาดัน ซื้อเลขตัวเดียว 62 ลองเบิ่ง ซื้ออันจักบาทวะ 50 บาท ซื้อเป็นบาท งวดนี้ก็บ่ซื้อ ก็ฝันแต่ซุมเก่าเด้
ฝันจังได๋คือว่าฝันแต่ซุมเก่า
ซุมเก่ามาคือเก่า มันเพิ่นสิเอากูไปอยู่นำอยู่สูง มีแต่ซุมตายมา
<laughs>
บัดนี้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานเนาะ
ได้ตัวใดแม่
ว่าสิว่าซื้อเลขอันนี้เฮา ลอตเตอรี่ซื้อ 64
ได้ลอตเตอรี่
6446
ครับ
ยังมาเสี่ยงเมื่อคืน จักไปอีหยัง ไปนา แต่ว่าเดี๋ยวแหงนขึ้นเทิงอันต้นกล้วยอะ กล้วยสุกคาเคีย
ครับ
สุกพ่อสุกแม่มันสุกหลายแท้ สามเคียสี่เคีย
ครับ
กล้วยสุก ป๊าด กล้วยมาสุกคัก
ครับ
ปั๊มลงมาว่าใด มีแต่เจ้าของกิน บ่ให้คนอื่นกินนำเด้ กล้วยสุกมัน
ครับ
ปั๊มลงมากล้วยยังมาสุกแท้จังเนาะ ปั๊มลงมา ลงมา ปั๊มลงมา เอ้า มันสิบ่มีเก้าบ่ สูเก้าหยังล่ะ จะมาฝันเห็นกล้วยคักแท้ เลยว่าเสี่ยงเลข
ครับ เสี่ยงเลข 64
แม่น
ลอตเตอรี่ที่ซื้อ 64
64
กล้วยสุก
ครับ
จะเป็น 90 บ่แม่
จักว่า ตีเอาเด้อ ได้กินจนว่าอิ่มพุ้นเด้
ค่ะ แล้วแม่ตีเป็นตัวใดจ๊ะ
อุ้ย ตีบ่ได้เด้อ ตีแต่กล้วยเป็นเก้าซื่อ
เก้า
เก้าหยังซั่นเด้อ บ่ 90 ก็ 91 จ้ะเนาะ
จ้ะ
ได้กินจนอิ่ม
เหลืองงามพร้อม
จักเครือละ
แต่ว่าสามเครือพุ้นเนาะ สิปั๊มลงมาเอามากิน
ครับ
งามคัก
กล้วยสามเครือ
สุก
กล้วยสุกสามเครือ
แต่ว่าอัน พานไปถามลูกน้องอยู่ บางหันมันฝันเกี่ยวเฮา ฝันของมัน เพิ่นไปจุดธูปได้
ครับ
จุดธูปได้อัน 566 แต่เขาบ่ซื้อเลข ซุมนี้เขาสิบ่ซื้อเลข
แต่เอาเพิ่นคือจุดธูป เพิ่นบ่ซื้อ
เอาอยู่นี่แหม
อยู่ไสครับ
เอาอยู่เฮือนให้เขาไปจุด
อ๋อ ให้ไป ให้เจ้าไปจุด
เขาหมาน เขาหมานเลข แต่เขาบ่ได้หมานเงินเลย
เขาหมานเลข เลขเขาเจ้าได้คันได้ได้ตรง
เขาบ่ซื้อ เขาสิบ่ซื้อ หมานเงินเลย
มาที่ไรได้ 566
ว่าเขาบ่ซื้อ เขาบ่มัก เขาบ่มักทางนี้สินะ วันนั้นเขาสิบอก
เอาละแม่มักตัวใดงวดนี้
โอ้ย ก็ซื้อแต่ 64 กับ 62
ซื้อแต่ 64
62
64 62
เจ้านี่
64 62 แม่เพิ่นมัก 64 62 ฝันเห็นกล้วยเก้าได้บัดนี้
จักแล้ว หันบ่ซื้อ 90 และ 91
90 91 แค่นี้
แม่น แต่ว่าฟังซื่อ แต่ว่าซื้อเท่านี้
ฝันเห็นกล้วยสุกเต็มบ่แม่
สามเขี้ยเด้อ
สามเขี้ย
งามคือหยังนี่
เออ
แต่ว่าฟันลงมาบัดใดซะมากินแต่บัดนี้
ฟันลงมาบัดใดก็กิน กิน
มันสิบ่ออกตัวของเฮาสิบ่
เออ
เออ
เตะกับกูเจ้าของ
เตะกับกูของ
บ่ต้องแปลไปหลายเลยแม่นบ่แม่
เนี่ย
คือว่าแปลใส่
เฮาได้แล้วแม่
นั่นเลย
เฮากินนะ
ค่ะ
ครับ
ก็สิว่าจั่ง เอาซื้อเลขบ่เข้าหรือว่าไปเสี่ยงเสียดอกบ้า
เอาเดี๋ยวบ่
หาตัวแต่หมู่ไหล
<laughs>
หาตัวจอว่า เอา ตัวแต่หมู่ไหลบัดนี้
ท่านผู้ชม
โอ้ย ตัวผู้ใดมักก็ซื้อ บ่มักก็บ่ซื้อ
นะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ใบท่านผู้ชม
ฝนตกดีบ่แม่ ทางนี้
ตกดี
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาถ้าแม่ว่า 62 กัน 66 ไว้นำแหน่กันนั้นเนาะแม่เนาะ
มือบ่จะคน
เออ ไปจะเอาเลขเบิ้ล 6 มันมาสองตัวอีหลี ครับผม
มาคักมาแหน่บัดบัด
16 เนาะแม่เนาะ
อัน มันก็ออกอายุเจ้าของเนาะ ยายก็ได้
แม่มักตัวไหนก่อน
ยายก็ 66 ปี
แม่มักเลขตัวไหน
หือ
หก
มัก 64 62 ก็สิซื้อ แต่ว่ามัก 64 62 หลายกว่า 62
64
แม่น
เอา
เออ
62 64 แล้วก็ 90 91 บ่แม่
แล้วแต่ แต่ว่าฟังซื่อ บ่
เลข บ่เอา อันนี้เลขความฝันเลขกล้วย
ความฝันนั่นซื่อ อันนี้ความฝัน
ถามมักคือมัก
ฝันอยู่
มัก 64
แม่น
คือจะมาออกตัว 64 46 อยู่นี่ใช่แม่
จักแล้ว
แม่เพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่า คือฝันแต่เกี่ยวกับบ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่าเลขที่ 62 อีกแล้ว แม่เพิ่นว่า <coughs> แต่ว่าแม่เพิ่นไปได้ลอตเตอรี่มา 64 นะครับ ซื้อลอตเตอรี่มา 64 แล้วก็เสี่ยงฝัน ฝันว่าเห็นกล้วยสุก
กล้วยสุกก็ตัดลงมาก็กินโลดแล้วเนาะ
สามเครือแม่นบ่แม่
สุกงามงาม
ครับผม
กล้วยเนี่ยมางามแท้
บ่แม่นมันจะ 93 บ่แม่ สามเครือ
กล้วยสามเครือ
บ่มัก
บ่มัก
กล้วยสุกสามเครือ
ถ้าเก้าก็คือ 90 กับ 91 เท่านั้นนะแม่เนาะ
แม่น คันตีได้คือตีตัวนี้
ครับ
คันตีกล้วยเด้นี่
ค่ะ ถ้าตีเป็นกล้วยสุกก็คือ 90 91
แม่น
ค่ะ
คันตีได้ตีซ้ำนี่
ครับผม
ถ้ายายมัก 64 พุ้นเด้ บ่เคยไปเฮือนหลังนั้นเทื่อ เห็นว่าฝันเกี่ยวเฮือนหลังนั้นไปออก 46 เนาะ
แม่นแม่
บัดนี้ไปเฮือนเขาเด้ ก็สิว่า
อันนี้ไปแม่นบ่
แม่น
ฝันว่าได้ไปเฮือนหลังนี้
ไปเฮือนหลังนี้คักๆ รอบฝันอันว่า 64 นั่นบ่ได้ไปเฮือนเขา ว่า 62 บ่ อันมัน 62 แม่นสิบอก 64 แม่นบ่มันออก
ครับ
46 บัดนี้ไปได้บัดนี้
ฝันว่าได้ไปเฮือนหลังนี้
แม่น
เฮือนหลังนี้บ้านเลขที่
64
64
แม่น
เอาแล้ว 62 นี่บ้านเลขที่ใด
ยาย
บ้านเลขที่ยาย
แม่น
ไอ้ที่แรกฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ยายนี่บ่
แม่น
ฝันอยู่นี่
ฝันอยู่นี่
ฝันว่าได้ไป บ้านฝันว่าได้ไป
ไปเฮือนเขา ไปเฮือนหลังเก่า
ครับ
เฮือนหลังเก่า เก่า วันเฮือนหลังใหม่ เดี๋ยวนี้เขาปลูกใหม่หมดแล้ว เป็นเฮือนเก่าคือเฮือนยายเฮือนเก่านี่ มันว่า 64 หรือ 46 ก็เด้อ ตีเจ้าของดอก
ครับ
ตีเจ้าของเลขออกมา อ้วน ยามมื้อเช้า เอาแม่กูฝันเกี่ยวเฮือน 64 คักแน่แท้ ว่าซั่น
ครับผม
มันไปยังอยู่เฮือนแล้วว่าหาตัวแต่เขาหลายเขาสิด่าเด้อพะนะ เจ้าบ่มาดอก บอกว่าถืกกันเลยว่าจั่งซี้ว่า
เอาท่านผู้ชมนะครับ แม่มันมา ตาลอตเตอรี่ได้ตัวนี้บ่แม่
แม่น
ได้ 64 บ่แม่น 46 บ่
ออกกลับอยู่
กลับไปนำเด้อพี่น้อง 64 46 แม่มันว่าเสี่ยงลอตเตอรี่แล้วฝันว่ากล้วยสุก เห็นกล้วยสุกสามเครือ ตัดลงมาเครือใดก็กินเครือนั้น
เสี่ยง เสี่ยงตัวนั้น
เสี่ยงตัวนี้
เอาคนมากินกล้วยอิ่มคักแน่แต่
ครับ
กล้วยสุกพร้อม งามงามกล้วย ตัดลงมา ครับผม แล้วก็กิน
ได้กิน กินซุเครือเลยบ่แม่
แม่น
เออ
แต่กินบ่มีผู้มากินนำเด้
ครับ
แต่ของกิน
แต่แม่คิดว่าเลขเข้าแล้ว
จักคิดว่า
เออ
คิดเด้นี่ คิดว่ามันบ่เข้ามันสิไปไสน้อ มันบ่ได้กินคักแท้ว่าซั่นดอก
เอานะครับ แม่ใบเพิ่นก็ฝันแค่นี้แหละพี่น้อง ถ้ามักตามแม่ใบเพิ่นเด้อนะครับ แม่เพิ่นว่าลองเบิ่งนะครับ งวดนั้นก็ 46 นะแม่เนาะ
<laughs>
ออก 46 งวด
บ่ได้ไปเด้รอบนั้น อันมีแต่ยายบอกว่า อันฝันเกี่ยว 62 มันสิออก 64 เห็นบ่ มันเลยออก 46
ครับ
บัดนี้ได้ไปเด้บัดนี้
ได้ไปเฮียนเลย
ไปเฮียนเขาเลย
เอาได้แคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่แหละครับ แม่เพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นที่ไปเฮียนที่ไป 64
แม่น
ลอตเตอรี่ก็ได้ 64 46 แล้วมาเสี่ยงฝัน
ได้กินกล้วย
ฝันว่าได้กินกล้วย กล้วยสุกสามเครือนะครับ ตัดลงมาเครือใดก็กินเครือนั้น เก้านะครับเนาะ
กิน คือว่าเก้า ว่า 90
เก้ากับ 90 91 บ่เป็น 93 แม่
ได้ซ้ำนี้เนาะ
บ่เป็น 93 นะแม่
บ่
ตัวรองกับ 62 นำ 62 บ้านเลขที่แม่เพิ่นนะครับ บ้านเลขที่แม่ใบ แล้วแม่ใบอายุเท่าไหร่ครับแม่
66
66 อุ้ย งวดที่แล้ว เอา ขอบคุณแม่ใบ ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ
นะแม่เนาะ
คนก็บอกฝันเกี่ยว